ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูในส่วนของ เครื่องมือที่โปรแกรม Illustrator เขามีมาให้ นะครับ เครื่องมือในที่นี้ก็คือพวก icon สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ที่โปรแกรมมีมาให้ มันซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับ หรือ เราจะนำมาใช้ได้อย่างไร นะครับ โดยที่เราไม่ต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ เราก็เข้าไปที่ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่คำสั่ง Windows นี่นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า Symbol Library เนี่ยนะครับ ก็บางเวอร์ชันก็เพื่อนๆก็หาดูแล้วกันนะครับ แต่ละเวอร์ชันมันก็จะ อยู่คนละทิศคนละทางคำสั่งก็ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยนะครับ ในส่วนของ Symbol Library นี้ก็จะมีเครื่องมือคำสั่ง สัญลักษณ์เป็น icon ต่างๆนะครับ เช่น Map เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ Map พื้นที่ต่างๆนะครับ แล้วก็อันอื่นๆนะครับ โลโก้ เห็นไหมครับ โลโก้ Element ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยคล่องนิดนึงนะครับ โลโก้ Element แล้วก็อันอื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ Arrow ก็เป็นเกี่ยวกับหัวลูกศรอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะ ไม่ได้ เปิด ดูให้หมดทุกอันนะครับ พวก โมบายอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ icon สัญลักษณ์โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูสัก 5-6 อันนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ต้องแบบ พิมพ์เองอะไรเงี้ย พวกดอกไม้ flower เห็นไหมครับ เพื่อนๆหลายๆคนจะได้ไม่ต้องออกแบบดีไซน์เองก็ สามารถนำพวกสัญลักษณ์ icon พวกนี้ เข้ามาใช้งานได้เลย นะครับ พวกเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ใน Windows Symbol Library พวกนี้นะครับ อันที่ติ๊กถูกเนี่ยก็คือ อยู่ด้านนอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ ปิด ไปนะครับ ปิดไป มันก็จะ ปิดไปก็มันก็จะไม่มีละ แต่มันก็จะ มีสัญลักษณ์ติ๊กถูกอยู่นะครับ อันนี้ก็ปิดไปอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ในรูปแบบของ ดอกไม้แล้วกันนะครับ เนี่ย symbol ติ๊กถูกไป เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อกี้มันเพิ่งมามัน เด้งไปเด้งมาประมาณนี้นะครับ วิธีการนำมาใช้งานส่วนใหญ่ เราก็จะคลิกค้างที่รูปภาพนะครับ คลิกค้างที่รูปภาพ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ ใช้วิธีการขยาย กดชิปที่คีย์บอร์ดนะเพื่อนๆ รูปภาพมันจะเป็นไฟล์ที่ วาดขึ้นจากโปรแกรม นะครับ วาดขึ้นจากโปรแกรมนี้แหละนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากออกมานะครับ ดอกทานตะวัน เห็นไหมครับ ดอกกุหลาบอะไรเงี้ยนะครับ อีกสักดอกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ย ก็จะได้ พวกนี้รูปแบบพวกนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ยังไง วิธีการนำไปใช้ ก็คือ เดี๋ยวเอาดอกเดียวแล้วกัน อันนี้ลบไปลบก็คลิก กด delete ทุกอันเนี่ยสามารถนำมาใช้งาน เอาเป็นดอกกุหลาบแล้วกันนะครับ ดอกกุหลาบ นะเนี่ย วิธีการนำมาใช้งานหรือปรับแต่งปกติก็จะเอามา แบบนี้เวลาเราคลิกเลือก มันก็จะไม่สามารถที่จะปรับแต่งเปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ยปรับแต่งเปลี่ยนสีอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งหัวลูกศร สีขาวคำสั่งอะไรต่างๆนะครับ เราจะต้องทำคำสั่ง create outline หรือรูปแบบของ การใช้ คำสั่ง object expand นะครับ expand ก็คือรูปแบบของ การกำหนดพื้นที่ เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ลบได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก แต่งเปลี่ยนสี เห็นไหมครับ เขียวมันเขียวอ่อนไปอะไรเงี้ยนะครับเราก็ ให้มันเข้มหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เขียวอ่อนไปให้มันเข้มหน่อย ตามที่เราต้องการ ใช้เครื่องมือหัวลูกศรสีขาวนะ เพื่อนๆหัวลูกศรสีขาวมา ปรับเลือก พื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ที่มัน สีใกล้เคียงกันเนี่ยเราอาจจะแบบ ใช้ Magic Wand ได้ไหมแล้วก็เลือกเปลี่ยนสี เห็นไหมครับ เนี่ย เลือกเปลี่ยนสีจากปกติเป็นสีแดง ไม่ค่อยสด ก็ปรับให้ออกสดๆหรือปรับเปลี่ยนให้มันเป็น สีชมพูสีฟ้าสีเหลือง เห็นไหมครับ เห็นไหมสีเหลือง แล้วส่วนอันนี้ก็ เหลืองก็ดู สีที่มันโทน ใกล้เคียงกันอาจจะเป็นสีส้มอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้ดูเป็น ลักษณะของ แสงเงาอะไรเงี้ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามหรือความชอบ ในการกำหนด ของแต่ละบุคคลด้วยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม หรือใช้หัวลูกศรสีขาวจิ้ม จิ้มดูแล้วก็ดูสี นะครับ จิ้มดูแล้วก็ดูสีเราก็จะได้รูปแบบ ที่จากปกติ นะเมื่อกี้ไม่ได้ Copy ไว้นะครับ จากปกติ flower นะ จากปกติที่เป็น ดอกแบบนี้เห็นไหม สีนี้ เห็นไหมครับ before กับ after เห็นไหมครับ เนี่ย ใบไม้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับเห็นไหม ก็จะได้เป็นแบบนี้หรือ อีกอันนึง ทำอีกอันนึงก็ได้นะครับ Copy กด Alternate ที่คีย์บอร์ดนะครับมันเปลี่ยนสีมันไม่ยุ่งยากเราใช้ Magic Wand ตัวนี้นะครับ นี่ เลือก สีเหลือง อ่ะ มันสีเดียวกันอีก นะครับ เนี่ยหรือเลือกอันนี้ก็ได้อ่ะเลือกอันนี้ ค่อยๆเลือกนะครับ พอมันเลือกฝั่งนี้แล้วมันไปเหลืองฝั่งโน้นด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไร เพราะมันโทนสีเดียวกัน เดี๋ยวแยก layer ก็ได้อะงั้นอะ แยก layer เป็นสีฟ้า เดี๋ยวแยก layer Ctrl X เพิ่ม layer อีกอันหนึ่งนะครับ Ctrl F เอาโทนเหลืองนี้ อันนี้ล็อกไปเลยนะครับเอาเหลืองล่างอย่างเดียว เอาเหลืองบนอย่างเดียวอันนี้ล็อก เวลาเลือกมันจะได้ เลือกเฉพาะ ด้านล่างอันนี้นะครับ เห็นไหมเลือกเหลือง เหลืองก็เอาเป็น เอาดอกสี ฟ้า ดอกสีฟ้านะครับ เห็นไหมแล้วก็ อันอื่นๆก็ เข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม สีอื่นๆก็ดูเอาอาจจะแบบ ใช้รูปแบบของ gradient เข้ามาช่วยนะครับ ปรับ gradient ก็ใช้เครื่องมือคำสั่ง gradient ออกมานะครับ Windows รูปแบบของ สีแกรเดียนนะครับ เห็นไหมครับ ลากสีมาใส่ตรงนี้ มันจะ ออกเทาๆไป เห็นไหมครับ สีฟ้าก็เหมือนกันสีฟ้าก็ลองเอาแกรเดียนมา จับดู สีฟ้าก็เอา จากสีปกติอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆหรือใส่ถังสีตรงนี้อันนึงอ่ะ นี้อาจจะแบบออกเป็นน้ำเงิน อันนี้อาจจะเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไล่แสงไล่สีกันดู นะครับ ไล่แสงไล่สีกันดูแล้วก็ ในส่วนอันเดิมก็ เอาสีฟ้ามาไล่แสงไล่สี อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ อันนี้จะเป็นแสงสีขาว อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนนะ สำหรับการปรับแต่งสี ต่างๆสำหรับรูปทรง เห็นไหมมันก็จะดู มีมิติ ขึ้นมานะครับ มันไม่ได้สีฟ้านะครับก็ ลองดูแล้วกันนะครับมันออก เขียว ผิดสี เห็นไหมครับ เนี่ย ใบก็เหมือนกันนะใบก็สามารถที่จะ เลือกสีใบ แล้วก็ไล่กระเดียน เอาสีนี้มา ไล่แสงไล่สี ไล่กระเดียนเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปรับแต่งตามความต้องการของเรา นะครับอันนี้มันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อย มีมิติเท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้รู้หลักการนะให้รู้หลักการว่า อ๋อมันปรับแต่งสีได้มันสามารถเพิ่ม สีได้ไม่ใช่มีแค่ รูปทรงที่เขามีมาให้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับแต่งขยับเคลื่อนย้ายปรับ โทนสี ให้มันดูมีมิติมากขึ้นหรือสว่าง สวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะมี ข้อสงสัยหรือมีอะไรแลกเปลี่ยนกัน สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับผม สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะ ก็ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ได้นะครับต้องการอยาก รู้อะไรตรงไหนทำยังไงอะไรยังไงหรือมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ สำหรับ การใช้ เครื่องมือคำสั่งหรือ ไอตัวสัญลักษณ์ icon ต่างๆนะครับ ดอกไม้ก็ดีรูป แผนที่รูป หัวลูกศร รูปทรงอิสระอะไรเงี้ยนะครับสามารถ นำมาใช้แลกเปลี่ยน ใส่ชิ้นงานของเราเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ